สวัสดีครับ วันนี้ผมกับเพื่อนกำลังจะไปหาซื้อกระทงนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทง เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเสนอวิธีการลอยกระทงที่ถูกต้องเอง ไป ตอนนี้นะครับ ผมกับเพื่อนเนี่ย หาที่ลอยกระทงเจอแล้ว แล้วผมก็กำลังจะไปหาซื้อกระทงที่จะไปลอยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเจอร้านขายกระทงแล้ว ผมกับเพื่อนเนี่ยกำลังจะซื้อหนึ่งอันนะครับ เอาไปลอยกระทงกัน นะฮะเราได้มาแล้วกระทงนี่สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปลอยข้างในนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ เราได้ที่ลอยแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปลอยกระทงกัน ตามมาครับ อันนี้นะครับ เป็นประเพณีก่อนที่จะลอยเนี่ย เราต้องอธิษฐานก่อนว่าเราอยากจะหวังอะไรในปีนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องลอย เราก็ต้องอธิษฐานก่อนลอยนะครับ ครับเราถึงแล้ว
ต่อมานะครับเราจะพามารู้จักประวัติของประเพณีลอยกระทงกันนะครับ ประเพณีลอยกระทงนั้นไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้เพียงว่าเป็นประเพณีโบราณของอินเดียที่ประเทศไทยรับเข้ามาโดยปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง เรียกประเพณีลอยกระทงนี้ว่าพิธีจองเปรียง หรือการลอยพระประทีป ซึ่งแต่ก่อนนั้นพิธีลอยกระทงจะเป็นการลอยโคมจัดขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าสามองค์คือ พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้นำพระพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้อง จึงให้มีการชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และลอยโคมเพื่อบูชารอยพระบาทของพระพุทธเจ้า จากนั้นนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงขึ้นครั้งแรก และมีหลักฐานจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง กล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟว่าเป็นงานรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัย ทำให้เชื่อกันว่างานดังกล่าวน่าจะเป็นงานลอยกระทง ซึ่งชาวไทยสมัยก่อนจะใช้ดอกบัวเป็นกระทงกัน ในสมัยรัชกาลที่สอง ได้เปลี่ยนแปลงการใช้ดอกบัวเป็นต้นกล้วยเพราะดอกบัวหายาก และมีน้อย เมื่อใช้ต้นกล้วยทำแทนแล้วดูไม่สวย จึงใช้ใบตองมาพับแต่งแทน สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันครับ
ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ย ลอยกระทงเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมกับเพื่อนเนี่ยก็ไปหาซื้อไอ้นี่มายำลูกชิ้นห้าสิบบาท แล้วก็สตรอเบอรี่ปั่นผสมโยเกิร์ตยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวเรามาลองกินนะครับ ผมยังไม่เคยกินแล้วนะสองอันเนี้ยยังไม่เคยกินเลยจริงๆ นี่ครับลูกชิ้น ลุยครับ อืม อืมอืม โห อร่อยมากครับ อืม แล้วเขาทำแบบร้อนๆมาเลยนะอร่อยมาก นี่ครับ อือหือ อร่อย นะครับ น้ำสตรอเบอรี่ปั่น บวกโยเกิร์ต ยี่สิบห้าบาทครับ เดี๋ยวเราชิมกันว่าอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
โอ้โห อร่อยมากครับนึกว่าแก้วละร้อยกว่าบาท
จะไม่อร่อยได้ไงครับ ทหารปั่นเองกับมือเลยครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้สาวสวยปั่นสาวสวยปั่นเองไม่อร่อยได้ไง อร่อยมากครับ นี่ดูฮะดูฮะ ดูดูดู โอ้โห อร่อยจัด แล้วก็ คลิปวันนี้นะครับก็จบลงเท่านี้ แล้วก็นี่ก็เป็นวิธีการลอยกระทงของผมกับเพื่อนนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ